รอค่ะรอเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆทท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับวันนี้ก็ได้เดินทางมาหาแม่น้อยนะครับ มาขอแนวทางทั้งตำลาวและรัฐบาลไทยนะครับ
ในสาม
แม่น้อยพนกาเฮ็ดสูตร
มาถามแม่ว่าท่านเขียน
ขนมไทยไปให้แล้วนะครับก็มารอติดตามไปน้กันด้วยครับเด้อ
เป็นฟ้าเฮ็ด เพราะว่าเขาโทรมา
จ้า
สำหรับขนมไทยของแม่น้อยนะครับ
เพิ่นก็เอาแล้ว
ย่ามมาแรงนี่ฟ้าวเขียนเลยเนาะ
ลาว เพิ่นเอาลาว
อ่าจ้ะ
เอาแล้วก็เฝ้า
อ่ะผู้ใดเข้ามากะ
จ้ะ
สาธุเอาเด้อครับเด้อขอกับปูนะครับ ปูพญานาค
ตำไทยใช่ไหมไม่อ่านให้ FC ดูก่อนอย่าเพิ่งโชว์วางไว้ก่อนอย่าเพิ่งโชว์
อ่านไทย ก็
อ่านไว้เลย
อ่านอ่านแต่ว่าเขาว่าสู้
คือว่าตำไทยที่แม่เฮ็ดเป็นยังไง
ตำไทยนั่นเจ็ด
ตามสถิติไหม
เจ็ดแปดสามเก้าเก้าศูนย์แปดเก้าเจ็ดเจ็ดสองเก้าสิบแปดเด่นเจ็ดกับแปด
งวดที่แล้วของเฮาบ่เข้ารุด
ให้ห้าเจ็ดเนาะ
รุดแต้มหนึ่ง
เออ
แต่ว่างวด
คือบ่คิดสลาดซื้อขึ้นสู่ลงเนาะ
ฟังงวดเมื่อกี้หาจะแม่นว่าหาทั่วทีบทั่วแดนทั่วบ้านทั่วเมืองค่ะพระเจ้าเลยล็อกบ่หานี่
ก็บ่มีผู้ขึ้น ก็บ่มีผู้ว่าหกเนาะ
อาจจะเป็นไปได้เนาะ
ว่าดังก็สิขึ้นไว้
งวดนี้มาเขียนตัวเลขที่แม่บอกแล้วนี่
ฮะ
ได้แล้ว
ได้แล้วว่าแม่
เอารัฐบาลไทยบ่
ได้แล้วได้แล้วอ่ะแอดมิน
อ๋อรัฐบาลไทย
เออ
ครับ
มาจด
เอาไว้เลย
ฮะ
จดจดจด
เอาไว้เลยหาเพิ่นอยากเบิ่งเนาะ
เป็นแนวทางคือเก่าเด้อพี่น้อง
ครับ
เขาว่าเขาจะว่าแม่เด้แอดมินก็คือกัน เขียนให้เบิ่งซื่อๆ
หายจากชุดนะแม่
ให้ให้เจ็ด
เจ็ดชุดคือเก่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอาไปใส่ฟังนั่นเลยถอดออกแผ่นน่ะไปใส่ฟ้านั่นน่ะ
รอใจเย็นๆเนาะแม่
อืม
อิหยังล่ะ
เป็นยังไงแม่รุดแต้มหนึงว่าเมื่อกี้
จ้า นี่เลยนี่เลยสูตรของเพิ่นก็ได้
ครับ
จ้าแม่
เนี่ยมีสามเก้ามีเจ็ดนี่
เอาไปเน็บใส่ฟ้าน่ะน้อง
แม่เลี้ยงขึ้นมานี่สิ
ครับ
ค่ะ
ล็อกนี่ก็สี่หนึ่งแปดตัวนี้ก็สี่หนึ่งแปดห้าสองเก้าตัวนี้ก็ห้าสองเก้าแม่ก็เลยเอาสองเก้าให้เลย
ตาม
อืม
เพราะว่า
ครับ
มั่นใจเลย
นั่น
FC
บอกครับ
อืม
บอกว่าตามแม่เหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมก็
จ้า
ตัวเลขของแม่น้อยถ้ามันไม่เข้าเนี่ยมันก็จะหลุดแต้ม มันหลุดแต้มเดียว ถ้าใครตามอาจจะขึ้นแต้มนะแม่เนาะ
จ้า
งวดนี้ขึ้นแต้มนะแม่เนาะ
จ้า
ให้หาเจ็ดออกหกเจ็ดบ่แม่
จ้า
อ่ะแม่น้อยขนมไทยนะครับ
อ้าวผู้ใดมากก็ตามเด้อพี่น้องบ่ชอบก็อย่าว่ากัน ชมเพื่อเอ่อเป็นแนวทางกะ
ลาวก็คักเนาะ โอ้ย
เล่าบ่เขาเนาะหันเนาะ
ปากแม่เว้าอยู่เดะคือเอาบ่ได้
ว่าจั่งใด
ว่าอั่นเฒ่าลาวเพิ่นสิบ่เอาอั่นรัฐบาลไทยมาออกบ่เจ็ดเจ็ดข้อยก็ให้ห่านมาออกใกล้ๆกัน
ติ
เป็นหยังบ่เอาเว้าอยู่
ได้เว่าอยู่บ่ครับ ครับ
บ่เอาอยู่หักบ่เอา
แม่นก็บ่คิดว่านี่
จ้ะ
แม่ก็คิดว่าเจ็ดเจ็ดแล้ว
อื
ว่าห่าเพิ่นขึ้นแม่นบ่เพิ่นออกหกเจ็ด
ม ค่ะ
<laughs> เพิ่นขึ้นแล้วเจ็ดเจ็ดแม่ก็นำมานี่ล่ะ
นำตัวนี้เลยว่าติ
แม่น
เอาเอามาขนมไทยบัดนี้จดให้ FC เบิ่งตัวใดตัวใด
ตัวเน้นของแม่จะมีเจ็ดแปดเก้าศูนย์สามเก้าแปดเก้าสี่ชุดคือเก่านะแม่เนาะ
แม่น
ตัวกันจะมีสามชุดเจ็ดเจ็ดสองเก้าและหนึ่งแปดนะครับ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเอาตัวเน้นขึ้นในก่อนนะครับนะตัวเน้นจะมีเจ็ดแปดนะครับ อันนี้เป็นขนมไทยนะครับเก้าศูนย์
สำหรับท่านไหน ที่เข้ามาติดตามนะคะ ก็เอ่อวันนี้นะคะ ปล่อยเลย ปล่อยก่อนใครเลยนะคะ ตัวเลขของแม่น้อย
จ้า
ปล่อยคลิปแรกเลยนะคะสำหรับของแอดมินเนาะ
สามเก้า
จ้า
เดี๋ยวคาสบายหลอกเลียนแบบนะแม่เนาะปล่อยไปก่อนเลย
จ้า เฮ็ดไว้โลดบัดนั้นก็จั่งมาอีก
ครับ ครับ
เธอเขาถามเขาจังเอาให้เขาเบิกอีกนะจ๊ะ
จ้า
สามเก้าและแปดเก้าชุดเน้นนะครับ มีสี่ชุดนะครับ ตัวกันจะมีสามชุด
จ้า แม่ก็ว่าอยู่ส่งไปแล้วเมื่อวานเจ๊ตังเพิ่นก็มาเอา
จ้ะ
คันบ่เห็นเพิ่นว่าบางคนก็ได้
โอ้ยเฮาลงไปแต่พุ่นแหมวันนี้เฮามาได้บ่ได้มาลงมือมันออกเขาเจ้าก็หาบ่เห็น
อา
แบบบางคนถ้าใส่ใจก็จะเห็นเด้เนาะแม่
เออ บางคนแม่ก็ถามเดะซุมโทรมา บางคนก็ว่าเห็นอยู่ เออ เอาอันนั้นล่ะ
อืม
หากอยากให้แม่บอกคือเก่า
แม่ก็รับกับ FC คือเก่าหั่นล่ะ
จ้า เป็นตาหัวไอ้เล่มา แม่ ถามแต่มื้อเช้านี้เลขเจ้า
อัน
ป๊าด
เลขมาดามเด้เราฝันแม่นเด้แต่ว่าพูดถึงเนาะ
เพิ่นซื้อแต่ลอตเตอรี่บ่น้อยใบเดะ อันหกเจ็ดนั่น
กันนั้นแล้วถ้าแม่นเราซื้อใต้ดินเราก็ได้เลยเด้
มันคือบ่ซื้อล่ะหึ
เนาะ
เป็นหยังคือเอาแต่
สามตัวไม่โอแม่
สามตัวแม่ก็บ่ได้เขียนเดี๋ยวแม่มันก็ได้เบิ่งในสูตรของเพิ่นก่อน
รัฐบาลไทย บอกครับ อ๋อเอามาจากชุดนะแม่อ่ะเป็นรัฐบาลไทย
นี่
จัดไปหนึ่งชุด
นะครับ
นี่
ใน
เอาหยัง
นี่
เก้าเจ็ดแปด
จ้า
เอาเก้าเจ็ดแปด
จ้า
เก้าเจ็ดแปด
สามตัวหนึ่งชุดนะครับ
เออ จ้าเทิงมานี่เอาตัวเทิงเพิ่นออกก็ได้เจ็ดห้าหกนี่ นี่เอาตัวหาหามาเอาอยู่เทิง
เอาตัวใดชุดใดแม่
เจ็ดห้าหกนี่เพราะว่าอยู่เทิงตัวออก อันนี้เอาอยู่ใต้ตัวออก
อ๋อ
เอา
อ๋อสองชุดอ๋อสองชุด
จ้า
สองหาง
จ้า สองหางนี่ล่ะ
เก้าเจ็ดแปดนะครับ
เพราะว่ามัน สำคัญอยู่หวัง
ครับ
ตัวสำคัญใจ
จก จกหาตัวสำคัญใส่
สู้ต่อว่าสัน FC ว่าคุณอรวรรณบอกสู้ต่อว่าสันละว่า
เก้าเจ็ดแปดกับเจ็ดห้าหกครับกับคือแปดหกเจ็ด
จ้ะ นี่เจ็ดห้าหก
เจ็ดห้าหก
เจ็ดห้าหก
เอออยู่เทิงตัวมันออกเออ
จะเอาหกเจ็ดอีกกับเข้าเจ้ากับชื่อว่าอีกละออกแล้วหนท่ามเอ้ย
เอาตัวเทิงแต่เก่าเพิ่นอยากอยู่เทิงก็มีบางครั้ง
ครับ
แต่ว่างวดนี้กะ แมนแมนค่ะพี่น้องกำลังอันตำลาวน่ะ เมื่อกี้อัดไปแล้วนะคะ
อันนี้
คลิปก่อนหน้านี้นะตำลาวนะคะเดี๋ยว
วันที่หนึ่งกยนะครับ
ใครที่อยู่ในไลฟ์สดรอก็ได้เดี๋ยวแอดให้ดูอีกรอบหนึ่ง
รัฐบาลไทยด้วยครับด้วยนะ
อืม
ตัวเลขของไม่น้อยกะ ให้เหมือนเดิมนะครับ เน้นสี่ชุด อ่ะ ชุดเน้นของไม่น้อยจะอยู่ท่านด้านหน้านะครับ จะมีเจ็ดแปดเก้าศูนย์สามเก้าแปดเก้านะครับสามตัวเจ็ดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดห้าหกนะครับสำหรับชุดชุดกันนะครับเจ็ดเจ็ดสองเก้าและหนึ่งแปดนะครับ
ที่ฉันไทยไว้ค่ะ
อ่ะเป็นชุดกันนะครับ
อ่าใครเข้ามานะคะ ก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ขอให้ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พี่น้อง
เดี๋ยวแม่โชว์ให้ FC ดูนะครับ เป็นขนมไทยนะครับ รัฐบาลไทยในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ อ่ะชุดเน้นของคุณแม่นะครับก็มี 7 8 9 0 3 9 และ 8 9 นะครับ ตัวกันจะมี 7 7 2 9 และ 18 นะครับ 3 ตัว 9 7 8 และ 7 5 6 นะครับ เอาไว้เป็นแนวทางไว้เนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่น้อยไม่รอช้าปล่อยก่อนใครนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ 1 กันยายน 2567 นะครับ แม่มักชุดใดมากที่สุด
ก็มันมักหมดนี่ล่ะ
มักเบิดเนาะครับเนาะบ่ให้ตัดทิม
จ้า บ่เบื่อบ่ตัดทิ่มดอก
อ๋ออ๋อ
เสียดาย
เจ็ดคู
ครับ
จ้า
เจ็ดชุดนี้ห้ามตัด ตัดตัวไหนออกตัวนั้นไม่หน่อยวะ
อือฮึ
อ่ะเป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะคะน้อยหลายจังใดอย่าว่ากัน ความมักมักบ่คือกันเด้ ถ้าผู้ใดมักตัวใดก็ลองหยิบลองจับเบิงแต่ว่าไม่น้อยว่ามักหมดพี่น้อง ตัดตัวใดตัวหนึ่งออกบัดย่านมันออกว่าซั่นกะเฮากะบ่ต้องเฮาเอาตัวที่เฮาชอบเป็นตัวหนักนะตัวที่ร่องก็คือเฮากันกันไว้เนาะแม่เนาะ
อืม จ้า
บ่แน่ใกล้มือแม่อาจจะฝันเนาะแม่เนาะคอยมาเน้นกันอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะสำหรับรัฐบาลไทยนะครับ
จ้า
แต่ว่าแม่น้อยเพิ่นก็ปล่อยไปก่อนนะครับเนี่ยสายวิ่งสายรูดเด้อแม่ ตัวใดเนาะลืมตัวเนี้ย
ตัวใดล่ะ
โอ้ย
ว่า
สายวิ่งครับ วิ่งตัวใดแม่ สายวิ่งสายรูด
บ่แม่นวิ่งเจ็ดบ่มาวิ่งหยัง
เจ็ดกับแปดอืม
อ๋อ
อ๋อ
เอาเจ็ดกับแปด
ลืมคักเมื่อกี้
เจ็ดกับแปดนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางเป็นสายวิ่งนะคะ
สายวิ่งสายลูดห้ามพลาดนะครับ
อ่างวด หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ
เจ็ดกับแปดนะครับ
ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภเฮงๆรวยๆค่ะ
อืมเจ็ดกับแปด
นะ
เพราะว่าเพิ่นมาหลาย
ครับ
แต่ไรก็แม่เพิ่นมาหลายบ่
อืมหลาย
มันไผมาหลาย
พวกเจ็ดกับแปดนี่แหละ
ครับ
เดี๋ยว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 อ่าให้ FC ได้เบิ่งตัวเลข สายวิ่งอันนี้เนาะเจ็ดกับแปดนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์สามเก้าแปดเก้าเจ็ดเจ็ดสองเก้าหนึ่งแปดสามตัวเก้าเจ็ดแปดเจ็ดห้าหกนะคะ อ่ะ โอเค
อ่ะแม่ FC ผมไม่ได้เบิ่งอยู่อ่ะให้ดูไปพร้อมกัน
ลืมไหม ลืมเอาว่างั้น
ครับ
จ้ะ
ลืมเด็กเด่นอ่ะสายวิ่งสายรูดอ่ะก่อนจะลงไล่นะครับ ก่อนจะลงคลิปนี้นะครับ สายวิ่งสายรูดห้ามลืมนะครับ คุณแม่น้อยเพิ่นให้วิ่งเจ็ดกับแปดนะครับสองตัวนี้ยังไงก็มานะครับอ่ะไปเป็นแนวทางไว้นะครับ แคปไปเด้อครับเด้อไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะครับแม่น้อยว่ายานมันอันนะ กลัวอันนะครับ
ยานอันอยู่บ่แม่ แม่ยานอันตัวใด
อย่าว่าอันเถอะเว้ย
เออ อย่าว่าอันเถาะ
อย่าว่าอันเถอะ
ครับ
อย่าฝ่าวอันเถาะนะคะ
แม่ว่าไม่ให้อันเด้อครับเด้ออ่ะบอกปู่ไว้เนาะไม่ให้อันเด้อเด็กตัวนี้ว่าสัน
บอกครู
ครับให้ได้เต็มเต็มๆมานะ
จ้ะให้ได้กิน
ให้โชคดีนะครับอ่ะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับแนวทาง
บ่ให้อันแม่นบ่แม่
แม่น
รัฐบาลไทยนะครับ
ให้ก่อน
ของคุณแม่น้อยนะครับ
ปล่อยก่อนใครแม่ตัวที่ชอบมากที่สุดแม่ชอบตัวไหน
อืม
เอาแบบชอบมากเลย
ก็
ฮะ
เจ็ดแปด
ฮะแม่มัก
ก็มัก.